สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ชินลงอาคมมันแผ่นเหล็กสองแผ่นที่รับมาจากมาร์คพอถ่ายทอดพลังเวทใส่ในแผ่นเหล็กที่ลงอาคม แผ่นเหล็กอีกแผ่นก็โดนดูดเข้ามาติดกันดังกิ้ง แม่เหล็ก ใช่ ตัวหนังสือที่ทำให้เป็นแม่เหล็ก อย่างนี้นี่เอง แล้วอีกอันล่ะอันนี้ โอ้ยพลาดไปหน่อยแฮะ เพราะถ่ายทอดพลังเวทใส่แผ่นเหล็กลงอาคม โดยไม่ได้เตรียมตัวทำให้มือโดนกระแสไฟฟ้าช็อต เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย ชิน ชะ ชินคุง ไม่เป็นไรนะจ๊ะ มาเรียทำสีหน้าเอือมระอา ส่วนซีซิลี่จับมือชินด้วยความเป็นห่วง และใช้เวทมนต์รักษาให้ ในเวลาแบบนี้จะเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่เป็นภรรยากับเพื่อนผู้หญิงเลยนะ เอ๊ะ ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องนั้นนี่ ไม่เป็นไร แค่โดนช็อตนิดหน่อยสายฟ้า ขณะที่ชินรับการรักษาจากซีซิลี่ออกจุกคิดถึงปรากฏการณ์เมื่อครู่นี้ จริงสิ ออกถนัดเวทมนต์สายฟ้านี่นา ใช่ สายฟ้ากับแม่เหล็ก แต่ไม่รู้ว่ามีผลลัพธ์แบบไหนเกิดขึ้น เป็นแบบนั้นเองหรอ จริงด้วย น่าแปลกจังนะครับ สายฟ้ากับแม่เหล็กหรอ ยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจเยอะเลยนะ ออก มาร์ค และมาเรีย ยอมรับคำอธิบายของชิน ส่วนคุณชาวรินทำหน้าเหมือนไม่ค่อยยอมรับ แต่จะบอกความจริงไม่ได้เด็ดขาด เพราะเดี๋ยวจะโดนคุณชาวรินมองว่าเป็นบุคคลอันตรายอีก มาร์คกับยูริคุยกันหลายๆอย่าง เกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ได้จากการรวมสายฟ้ากับแม่เหล็ก ขอโทษนะ เรื่องนั้นจงใจพูดให้เข้าใจผิดนะ การจะสร้างเรลกันจำเป็นต้องใช้พลังแม่เหล็ก แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแม่เหล็ก พูดถึงสิ่งที่สร้างขึ้นด้วยไฟฟ้ากับแม่เหล็กจะไม่ใช่เรลกัน น่าจะเป็นลิเนียกันละมั้ง นั่นก็มีอานุภาพทรงพลัง แต่ร้ายกาจไม่เท่าเรลกัน ถึงอย่างนั้นก็ไม่น่าเชื่อว่าจะสร้างอาวุธแบบนั้น ต่อให้เป็นชินก็ไม่คิดจะสร้างอาวุธนั้นหรอก เพราะถ้าสร้างมันขึ้นมา วิธีการทำสงครามของโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไป ต่อให้เป็นคนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ก็ตาม ไม่ว่าใครก็สามารถใช้อุปกรณ์เวทมนต์ พูดง่ายๆคือ ทุกคนใช้สุดยอดอาวุธนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้พิเศษ หรือได้รับการฝึก ถ้าได้ของแบบนั้นมาจะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้อาดิสเคยบอกว่ามนุษย์มักพ่ายแพ้แก่กิเลสแล้วตาล่อใจ แค่ยิงอาวุธนั้นปังๆจากระยะไกลก็ยึดอาณาจักรได้ง่ายๆ พอคิดว่าจะเป็นอย่างไร หากอาวุธนั่นแพร่หลายไปทั่วโลก เอ๊ะ เป็นไปได้ว่าอารยธรรมยุคก่อนอาจจะสร้างอาวุธนั่นจำนวนมาก ยังผลให้เกิดสงครามแสนน่าเศร้า อารยธรรมยุคก่อนอาจล่มสลายไปด้วยเหตุนั้น มีคนบอกว่าพื้นที่ทะเลทรายยักษ์ที่ขวางกัน ระหว่างควันหลงกับโลกตะวันตก คือสิ่งที่หลงเหลือมาจากสงครามของอารยธรรมยุคก่อน หมายความว่าอาจมีอาวุธที่ทรงอานุภาพกว่านั้น หรือต้องบอกว่าอาจมีสิ่งของลงอาคมเวทมนต์เทอร์โมนิวเคลียร์ที่ชินใช้ต่อสู้กับชิตอมก็ได้ หากมีใครขุดเจอสิ่งนั้นเข้า และทดลองยิง โดยไม่รู้อานุภาพของมันแล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายใหญ่หลวง ดีไม่ดีอาจบุกมาโจมตีโลกตะวันตก เรื่องนี้สงสัยต้องลองตรวจสอบโบราณสถานดูสักครั้ง แต่ถ้าขุดเจออาวุธอันตรายจะอธิบายอย่างไรดี จริงด้วย จะทำอย่างไรกันนะ ชินมองไปยังมาร์คกับยูริที่เริ่มคุยกันหลายๆอย่าง เบื้องหน้าสองแผ่นเหล็กลงอาคมแล้ว ด้วยความกัดกุ้มใจ อย่างนั้นหรอครับผลสุดท้ายแผนพลิกสถานการณ์ของฮาวก็เป็นไปตามที่คุณราชาเวทบอกเลยเอาไว้คิดเรื่องอาวุธของอะไรทำยุคก่อนทีหลังอันดับแรกต้องจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าดังนั้นพอเล่าบทสนทนาในตำหนักยูโคให้คุณอาวานฟังก็ได้คำตอบแบบนั้นแค่ผลลัพธ์มันกลายเป็นอย่างนั้นไม่ได้ล่วงรู้แผนการของฮาวหรอกครับอย่างนั้นหรอครับแต่อาวุธที่ถึงขั้นพลิกสถานการณ์ได้ในทีเดียวคุณราชาเวทสร้างอาวุธนั้นได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเห็นว่าเป็นอาวุธที่ถูกขุดเจอจากโบราณสถานยุคเก่าเป็นอาวุธที่เกินกว่าความรู้ของพวกเรางั้นหรอครับทำไมทำท่าเสียดายล่ะอะไรกันเจ้าหน้าที่การทูตนาวานอยากได้อาวุธทรงพลังขนาดนั้นไปคิดจะทำอะไรงั้นหรออ้อเอ่ยปามคุณนาวานที่พูดเหมือนกับว่าอยากได้อาวุธแสนทรงพลังปะเปล่าแค่นึกสนใจนะครับไม่ได้อยากได้อาวุธนั่นหรอกถามว่าสร้างได้หรือเปล่าไม่ใช่หรอจริงด้วยถามแบบนั้นเหมือนจะบอกว่าตัวเองก็อยากได้คุณนาวานถูกเตือนเรื่องนั้นทำให้เกาหัวด้วยท่าทางสำนึกผิดแม้พอได้เห็นหรือได้ฟังเรื่องราวแปลกประหลาดเลยคิดว่าอาจขายได้เป็นนิสัยเสียนะครับนิสัยเสียจริงๆด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับอาวุธเฮ้อหัดควบคุมตัวเองหน่อยสิพวกจอมมารหายไปแล้วจากกวาดที่เที่ยวก่อสงครามไปทั่วก็ล่มสลายแล้วในที่สุดก็เกิดสันติภาพแล้วแท้ๆจะหาเชื้อเพลิงใหม่เข้ามาอีกทำไมกันฮ่าฮ่าฮ่าสำนึกผิดแล้วครับเชื้อเพลิงใหม่อาวุธนั่นคืออาวุธทรงอานุภาพถึงขนาดนั้นการที่มีอาวุธนั่นอยู่ในครอบครองหรือเปล่าคือตัวตัดสินแพ้ชนะไม่คิดจะเอาอาวุธนั่นเข้าสู่โลกตะวันตกสิ่งนั้นควรอยู่ในสวนของตำหนักยูโคไปแบบนั้นหรือว่าโดนเก็บไปให้ฝุ่นก่อนในโกดังอาวุธจะดีที่สุดทำให้ไม่กล้าพูดรายละเอียดของอาวุธนั่นหนักเข้าไปใหญ่เอ๊ะเรื่องนั้นช่างเถอะอันดับแรกเรื่องการเจรจาสินะครับรู้หรือเปล่าว่าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ดูเหมือนว่าฝ่ายควานหลงจะวุ่นวายกับการคัดเลือกตัวแทนของฮาวและยกเลิกกฎหมายนั่นเขาแค่บอกว่าหากกำหนดเวลาได้แล้วจะติดต่อมาหาถ้าอย่างนั้นคงมีเวลาว่างกันอีกสักพักนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นด้วยเหตุนี้พวกชินจึงได้กำหนดการขึ้นมาอย่างกระทันหันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคือว่าคุณซุยดันซึ่งกำลังฟังบทสนทนาของคุณนาวันกับออกเอ่ยแทรกขึ้นมามีอะไรหรอครับท่านซุยดันพอออกถามเธอคุณซุยดันหันมาหาพวกชินแล้วค่อมหัวลงต่ำไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีที่กฎหมายนั้นถูกยกเลิกขอบคุณจริงๆค่ะพอคุณซุยดันพูดอย่างนั้นคุณชาวรินคุณดีฟานและคนอื่นๆก็พากันค่อมหัวตามเดิมทีตั้งใจจะเคลื่อนไหวเพื่อยกเลิกกฎหมายที่ว่าด้วยตัวเองหลังจากร่างกายหายดีนี่เนอะแต่พอกฎหมายนั่นดูท่าจะถูกยกเลิกทั้งที่ตัวเองไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเธอคงรู้สึกอยากขอบคุณแต่ว่านะเงยหน้าขึ้นนะครับท่านซุยดันเดิมทีการบังคับใช้กฎหมายนั่นนับว่าน่าแปลกอยู่แล้วจะมีผลลัพธ์แบบนี้ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกครับออกพูดถูกแล้วแต่คุณซุยดันส่ายหัวเล็กน้อยไม่ค่ะได้ยินว่าห่าวมีวิธีจัดการปัญหานั่นคงเพราะมีพวกองค์ชายอยู่ด้วยวิธีนั้นเลยไม่ได้ผลสำหรับห่าวน่าจะกลายเป็นสถานการณ์เหนือความคาดหมายฉันอยากขอบคุณพวกองค์ชายในแง่นั้นค่ะทุกคนของตระกูลหมิงพยักหน้าให้กับคำพูดของคุณซุยดันเรื่องนั้นแค่บังเอิญโดยสิ้นเชิงไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อทำลายแผนการของห่าวสักหน่อยถึงเขาจะขอบคุณเพราะเรื่องนั้นทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันทำให้สับสนต่อคำขอบคุณของพวกคุณซุยดันคุณซุยดันเห็นภาพนั้นจึงหัวเราะเบาๆถ้าอย่างนั้นกรุณารับเป็นคำขอบคุณที่ช่วยหยุดความเสียหายจากมังกรให้กำจัดอยู่ในวงแคบสุดเถอะค่ะเพราะหมู่บ้านที่พวกองค์ชายช่วยเอาไว้ มีคนของสมาคมการค้าเราอยู่เป็นจำนวนมากขอบคุณจริงๆค่ะอย่างนั้นเองเหรอไม่สิเป็นหมู่บ้านใกล้ถิ่นอาศัยของมังกรนี่นาจะมีคนของสมาคมการค้าไปอยู่เพื่อสอหาหนังมังกรก็ไม่แปลกแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนล่ามังกรหรือแค่ซื้อหนังมังกรที่โดนล่าอย่างไรก็ตามแต่พวกชินช่วยหมู่บ้านให้รอดพ้นอันตรายเข้าใจแล้วครับขอน้อมรับคำขอบคุณไว้ละกันออกยอมรับคำขอบคุณเพราะการที่จะขอบคุณสำหรับเรื่องนั้นก็ไม่แปลกอะไรในเมื่อเป็นอย่างนั้นคงต้องรีบตอบแทนกันนะคะมาจัดงานเลี้ยงขอบคุณที่ช่วยเหลือหมู่บ้านเฉลิมฉลองให้กับการเสียตำแหน่งของฮาวและการยกเลิกกฎหมายห้ามค้าขายเถอะค่ะคุณซุยรันพูดจบก็เริ่มสั่งการหลายอย่างกับพวกคนรับใช้ทันควันแล้วออกจากห้องนั่งเล่นไปจะว่าไปแล้วตอนมาที่นี่วันแรกก็จัดงานเลี้ยงนี่นาหรือว่าจะชอบจัดงานเลี้ยงกันนะถ้าทางคุณซุยรันจะดีใจจริงๆนะครับปัญหาได้รับการคลี่คลายในอึดใจพอจะเข้าใจได้ว่าเขาคงอยากฉลองขณะที่คุณนาวานกับออกมองไปทางประตูห้องนั่งเล่นที่คุณซุยรันเดินออกไปพลางคุยกันแบบนั้นประตูพลันเปิดออกและคุณซุยรันโผล่หน้ากลับเข้ามาเอ๊ะการเจรจาเรื่องซื้อขายศิลาเวทมนต์เอาไว้พรุ่งนี้นะคะพูดจบก็หายตัวไปอีกครั้งพวกชินยิ้มเจือนโดยอัตโนมัติให้กับพฤติกรรมของคุณซุยรันส่วนคุณชาวรินมีท่าทางเขินอายจริงๆเลยถึงจะตื่นเต้นก็เถอะลืมสถานะประธานสมาคมการค้าชั้นนำไปแล้วหรอครับทุกคนพยักหน้าให้กับคำพูดของคุณนาวาน ฮ่าฮ่าอ่าไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะภายในงานเลี้ยงกลางคืนของวันที่รู้ว่ากฎหมายนั่นจะถูกยกเลิกคุณซุยรันอารมณ์ดียิ่งกว่าใครเธอคงอาการดีขึ้นมากแล้วถึงได้ซดเหล้าแทนน้ำเปล่าเลยฮะคุณซุยรันร่างกายยังไม่หายดีจะดื่มขนาดนั้นไม่ได้นะคะซิซิลี่พยายามเอ่ยห้ามไม่ให้ดื่มแต่คุณซุยรันหาได้สนใจอ้าวท่านนางฟ้าก็ดื่มด้วยกันสิมะไม่ค่ะฉันโธชินคุงช่วยหน่อยสิพอเข้าไปบอกห้ามซีซิลี่กลับเป็นฝ่ายโดนคุณซุยรันก่อแก่ซะเองจึงร้องขอความช่วยเหลือจากชินช่วยไม่ได้นะเข้าไปช่วยหน่อยดีกว่าหลังถูกซีซิลี่ขอให้ช่วยชินก็หยิบของอย่างหนึ่งออกจากช่องเก็บของตามมิติขออภัยนะครับเหอชินอ้อมไปข้างหลังคุณซุยรันที่กำลังเมาแอแล้วรีบสวมของสิ่งนั้นให้เธอนี่อะไรน่ะสิ่งที่ชินใส่ให้คุณซุยรันคือสร้อยคอลงอาคมกำจัดสิ่งแปลกปลอมนั่นเองหากใส่สิ่งนี้อยู่แอลกอฮอล์ส่วนเกินจะถูกกำจัดออกจากร่างกายคุณซุยรันคงจะส่างเมาเองค่ะขอตัวหน่อยนะคุณซุยรันพูดแล้วรีบออกไปจากงานเลี้ยงเฮ้อขอบคุณมากจ้ะชินคุงแต่คุณซุยรันเป็นอะไรไปหรอจ๊ะอ๋อสร้อยคอนั่นลงอาคมกำจัดสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมล่ะเธอไปกำจัดแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปมากเกินน่ะกำจัดอ่ะอ๋อซีซีรีส์ท่าทางจะเข้าใจแล้วสิ่งที่รับเข้าไปในร่างจะถูกกำจัดด้วยการขับถ่ายพูดง่ายๆคือคุณซุยรันไปห้องน้ำนั่นเองผ่านไปสักพักคงส่างเมาพอสมควรคุณซุยรันจึงกลับมาในงานเลี้ยงด้วยสีหน้าอึดอัดขออภัยค่ะท่านนางฟ้าดูเหมือนจะตื่นเต้นไปหน่อยไม่เลยค่ะจะตื่นเต้นก็ไม่แปลกแต่คุณซุยรันเพิ่งจะหายป่วยได้ไม่นานถ้าดื่มหนักขนาดนั้นอุตส่าห์รักษาจนหายแล้วแต่อาจป่วยเป็นโรคอื่นขึ้นมาอีกนะคะเอ๊ะขอโทษค่ะถ้าเข้าใจก็ดีแล้วค่ะดังนั้นดื่มแต่พอประมาณนะคะ ค่ะเข้าใจแล้วคุณซุยรันท่าทางสำนึกผิดจริงๆเธอจึงยอมฟังคำเตือนของคนอายุน้อยกว่าอย่างซีซิลี่แต่โดยดีว่าแต่สร้อยคอนั่นคืออุปกรณ์เวทมนต์หรอคะอาการเมาหายวับไปกับตาเลยเออเรื่องนั้นคุณซุยรันยอมรับฟังคำตักเตือนอย่างว่าง่ายแต่พูดจบก็ถามถึงสร้อยคอนั้นในทันทีเมื่อซิซิลี่ถูกถามแบบนั้นก็ลำบากใจขึ้นมาว่าควรบอกดีไหมบอกรายละเอียดไม่ได้แต่ว่ามีผลลัพธ์ช่วยกำจัดสิ่งไม่จำเป็นที่เข้าสู่ร่างกายครับพอชินพูดแบบนั้นคุณซุยรันเบิ่งตาโตเอามือจับสร้อยคอเออสร้อยนี่ขายได้ไหมคะโอ้มาแบบนั้นหรอขายหมายถึงขายสิทธิ์ในการจำหน่ายสร้อยคอนั้นหรอครับค่ะไม่ได้หรอคะคุณซุยรันประสานสองมือเป็นเชิงขอร้องน่าเสียดายที่คงตอบรับความคาดหวังนั้นไม่ได้น่าเสียดายครับแต่สร้อยคอนั่นผมลงอาคมได้อยู่คนเดียวฉะนั้นไม่ได้เอามาทำเป็นของขายครับพอชินบอกว่าอย่างนั้นคุณซุยรันเผยสีหน้าเสียดายจริงๆงั้นหรอคะพอทำท่าทางหดหู่ขนาดนี้รู้สึกไม่ดีขึ้นมาเลยแฮะคืนตอบรับการเจรจาแบบนั้นตรงนี้หลังจากนี้จินอาจต้องทำสร้อยคอนั่นไปตลอดชีพแต่ในความหลงมีศิลาเวทมนต์จำนวนมากสำหรับด้านนั้นคงไม่ต้องห่วงอะไรคุณซุยรันทำท่าหดหู่อยู่พักหนึ่งแต่แล้วผ่านไปไม่นานก็รีบเงยหน้าขึ้นถามว่าถ้าอย่างนั้นขอซื้อสร้อยคอนี่เป็นการส่วนตัวได้ไหมคะเป็นการส่วนตัวหมายความว่าคุณซุยรันอยากได้หรอค่ะกำจัดสิ่งไม่จำเป็นที่เข้าสู่ร่างกายเสียนะคะสรุปคือต่อให้กินยาพิษก็จะถูกกำจัดออกใช่ไหมโหอธิบายแค่นั้นแต่รู้ขนาดนั้นเชียวครับใช่แล้วรู้เรื่องนั้นถึงได้อยากได้หรอครับค่ะพอขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสมาคมการค้าทั้งที่เป็นผู้หญิงก็ทำให้ถูกหมายชีวิตแต่หากมีสร้อยคอนี่อย่างน้อยๆคงป้องกันการลอบสังหารด้วยพิษได้สำหรับฉันไม่มีอุปกรณ์อะไรจะมีเสน่ห์เท่านี้แล้วค่ะเป็นแบบนั้นเองหรอถ้าคุณสุรันใช้เป็นการส่วนตัวคงไม่เป็นไรหากมีเหตุผลแบบนั้นจะให้สร้อยคอนั่นแล้วกันครับจินพูดจบคุณสุรันพันทำตาโตอะไรกันจะให้อุปกรณ์เวทมนต์แสนวิเศษขนาดนี้ฟรีๆไม่ได้นะคะเอ๋เออทำไมล่ะบอกจะให้ฟรีแท้ๆทำไมถึงโดนเตือนแทนล่ะไม่เอาเงินหรอกครับไม่ได้ค่ะไม่เอาครับไม่ได้ค่ะหลังจากเถียงกันไปมาอย่างนั้นหลายยกสุดท้ายชินเกลี้ยกล่อมเธอว่ายังไม่ได้กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินก่อนกำหนดเรื่องนั้นคงรับเงินของควานหลงไม่ได้เธอจึงยอมรับยังไม่ค่อยเต็มใจนักแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะหัวแข็งขอจ่ายค่าตอบแทนให้ได้นิสัยแบบนั้นพอเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่กำเนิดสินะทำให้เธอไม่เห็นด้วยกับการรับของไปโดยไม่มีค่าตอบแทนแค่นั้นก็ทำให้เห็นถึงบุคลิกในฐานะประธานสมาคมการค้าของคุณซุยรันแล้วขณะนึกชื่นชมคุณซุยรันหรือไม่ก็มองพวกคุณนาวานเมาไม่ได้สติอีกครั้งงานเลี้ยงดำเนินต่อไปและช่วงเวลาที่งานเลี้ยงใกล้จะจบลงหืมชินคุงมีอะไรหรอจ๊ะเปล่าเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงจากนอกหน้าต่างจึงหันไปมองข้างนอกแต่ซีซิลี่ซึ่งอยู่ข้างๆกันดูท่าทางจะไม่ได้ยินแต่เหมือนได้ยินอะไรจริงๆนะอะไรกันนะชินแกได้ยินหรอออกด้วยเออเราอยู่ริมหน้าต่างเลยได้ยินชัดเจนไม่ได้คิดเองหรอชินพูดพลางมองไปนอกหน้าต่างพร้อมกับออกอะไรอะไรชินคุงกับองค์ชายมองอะไรกันหรอมีอะไรหรอครับอลิสกับทอเห็นพวกชินทำแบบนั้นจึงเดินเข้ามาหา เปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากข้างนอกน่ะ เสียงรอขอรับ ยูเรียส ซึ่งเดินมากับทอ พากันมองไปนอกหน้าต่าง รู้สึกตัวอีกที Ultimate Magician ทุกคน พากันเดินมาอยู่ตรงหน้าต่าง แล้วมองข้างนอก หลังจากมองนอกหน้าต่างอยู่พักหนึ่ง ออก นั่น เออ นั่นมัน ไฟไหม้หรอ ห่างไกลออกไป มีแสงสีส้มเรืองรอง ไม่ผิดแน่ นั่นคือเหตุไฟไหม้ เปลวไฟลุกลามออกมา หลังเกิดเสียงพักหนึ่ง กองเพลิงขยายใหญ่ขึ้นแทบทันที เมื่อรู้สึกตัวขึ้นได้ ไม่เพียงแค่ Ultimate Magician ทุกคนของตระกูลหมิง แห่แหนกันมาอยู่ตรงริมหน้าต่าง เพื่อมองออกไปข้างนอก จนมีผู้คนแน่ขนาด ทิศทางนั้น ในบรรดานั้นได้ยินเสียงพึมพำเบาๆจากคุณชาวริน คุณชาวริน รู้หรอครับว่านั่นคือที่ไหนค่ะ ค่ะ มองจากทิศทางและระยะห่าง น่าจะเป็น คำพูดต่อมาทำให้เกิดความตึงเครียดในหมู่พวกชิน บ้านของห่าวค่ะ บ้านของห่าว จินร้องเสียงดังลั่นขึ้นมาทันควัน มะ ไม่แน่ใจนะคะ แค่ว่าบ้านของห่าวอยู่ในบริเวณนั้น คงตื่นเต้นที่คำพูดของตัวเองทำให้ตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน ทำให้เธอรีบร้อนตอบด้วยความลนลาน สงสัยต้องรีบไปตรวจดูนะนั่นสิ ถ้าไม่ใช่บ้านของห่าวก็ไม่เป็นไร ช่วยดับไฟแล้วค่อยกลับ แต่ถ้าเป็นบ้านของห่าว พอชินพูดแบบนั้น ออกระบายลมหายใจเฮือกใหญ่ก่อนพูดว่า ท่าทางจะเกิดเรื่องวุ่นวายอีกแล้ว และก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ